เนื่องด้วยในวาระ ครบรอบการทำงาน 60 ปีของผู้ช่วยศาสตราจารย์ พิมลพรรณ สิงห์ทองนะครับอาจารย์ประจำสาขาวิชาบัญชีคณะวิทยาการจัดการ นะครับในนามของคณะวิทยาการจัดการนะครับก็ มีความรู้สึกยินดีนะครับแล้วก็ ขอชื่นชมนะครับ ท่านอาจารย์พิมลพรรณนะครับเป็นอย่างสูงที่ ได้ทุ่มเทเสียสละและแรงกายนะฮะกำลังกายนะครับในการดำเนินงานด้านการเรียนการสอนนะครับผลิตบัณฑิตไป มากมายนะครับซึ่งโอกาสที่ท่านอาจารย์ได้พักผ่อน นะฮะหลังจากที่ทำงานหนักมาเป็นเวลาหลายปีแล้วนะครับคณะหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ประสบการณ์นะครับหรือความเป็นพี่เป็นน้องนะครับความที่ท่าน นะฮะได้สั่งสมคุณงามความดีต่างๆมานั้นนะครับ ก็อยากจะเรียนเชิญนะครับทางท่านอาจารย์เนี่ยมาช่วยเหลือเกื้อกูลคณะนะฮะในด้านต่างๆตามแต่ท่านจะสะดวกนะครับสุดท้ายนี้ครับ รักครับรักอาจารย์ทุกคนรักอาจารย์พิมลพรรณนะฮะ รักในฝีมือการทำอาหารที่มาให้พวกน้องๆได้ทานกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ในโอกาสครบวาระเกษียณราชการของผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมลพรรณ สิงห์ทองในปีนี้ นับตั้งแต่วิทยาลัยครูเพชรบุรี สู่สถาบันราชภัฏเพชรบุรีและมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรี การปฏิบัติราชการของอาจารย์เป็นเวลาอันยาวนานในการที่จะ อบรมบ่มนิสัย สร้างคนเพื่อเป็นกำลังหลักของชาติ เมื่อถึงวาระหนึ่งของชีวิตการดำเนินงาน ในการทำงานก็เป็นไปตามวาระ ที่ต้องมีการเกษียณราชการ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ความดีที่อาจารย์ได้ สั่งสม ขอให้เป็นบุญเกื้อหนุนให้อาจารย์ ได้มีสุขภาพที่ดีร่างกายแข็งแรง มีความสุขในการใช้ชีวิต นับจากนี้และตลอดไป และขอขอบคุณที่อาจารย์ได้ทำหน้าที่ช่วยเหลือสาขาวิชาการบัญชีคณะวิทยาการจัดการ เป็นกำลังสำคัญที่จะให้การทำงานของ สาขาวิชาการบัญชีลุล่วงไปด้วยดี ขอความดีทั้งหลายที่อาจารย์ได้ทำมาส่งผลให้อาจารย์ได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตลอดไปขอบคุณครับ
ในนามตัวแทนของเจ้าหน้าที่คณะวิทยาการจัดการนะคะ ก็ขอให้อาจารย์พิมลพรรณนะคะ มีความสุข แล้วก็สนุกสนานกับการท่องเที่ยวหลังวัยเกษียณนี้นะคะ ขอให้อาจารย์โชคดีค่ะ